สวัสดีครับท่านผู้ชม บี พี ซี News ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามีข่าวความเคลื่อนไหวจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครในการร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม เนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดสระเกศราชวรมหาวิหารไปติดตามรายละเอียดกันครับ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเบญจวรรณปกป้อง ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัด
ขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม
ช่างพระนครได้นำคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัย พร้อมด้วยเชฟทองเลี่ยมพุกทองนายกสมาคมเดอะเชฟประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร กิจกรรมเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้า ด้วยการบูชาพระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมทุกท่าน จากนั้นคณะผู้เข้าร่วมได้ร่วมกันรับศีล เพื่อเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์และน้อมนำหลักธรรมมาปฏิบัติ ต่อมาเป็นการรับฟังพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าจากท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิราภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ซึ่งได้เมตตาแสดงธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้คณะผู้บริหารครูและบุคลากรได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา ภายหลังการถวายจตุปัจจัยพระสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาในบุญกุศล และให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์ กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำไปแล้ว ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระครูสิริวิหารการสมจิต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารวินเป็นประธาน นำคณะผู้เข้าร่วมได้ร่วมกันประกอบพิธีเวียนเทียน รอบพระอุโบสถเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญยิ่งในวันวิสาขบูชา ปิดท้ายกิจกรรมอันเป็นมงคลนี้ด้วยการบันทึกภาพหมู่ร่วมกันแสดงถึงการส่งเสริมคุณธรรมและสืบสานวัฒนธรรมไทย การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครให้ความสำคัญกับการส่งเสริม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรมให้แก่บุคลากร ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมที่ดี สำหรับข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจโปรดติดตาม บี พี ซี News ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร บี พี ซี News รายงาน